รับไปซะค่ะคุณคือท่านมิแลนด้าโปรดอภัยให้เราด้วยมิแลนด้าเธอคือราชนีสีแดงมิแลนด้ากฎของเขตปกครองตนเองไม่ให้ออกมาไม่ใช่หรอแล้วทำไมพวกเธอถึงมาอยู่ที่นี่แม้ว่าจะมีกองทัพนักบรบแมลงคอยปกป้องความปลอดภัยของเขตปกครองตนเอง แต่กองทัพ rumor, ปีศาจไม่ให้อาหารกับพวกเราเลยตอนนี้ทุกคนในเขตปกครองตนเองจะอดตายกันหมดอยู่แล้วเจ้าคือติดมันเกียดมนุษย์ขนาดนี้เลยสินะนำมนุษย์สองคนนี้ไปส่งที่เขตปกครองตนเองซะแล้วไปหาฉันที่คุกศักดิ์สิทธิ์ ถ้าแกทำอะไรผิดจากที่ฉันสั่งแกก็จะกลายเป็นเหมือนเพื่อนของแกนายหญิงมิแลนด้าแบมไพรและมนุษย์ก็เป็นศัตรูกันมาอย่างยาวนานทำไมท่านถึงได้ปกป้องมนุษย์กันฉันช่วยมนุษย์งั้นเหรอฉันก็แค่ทำตามกฎของเขตปกครองตนเองเท่านั้นอ๋อแล้วก็เด็ก2คนนั้นอยู่ในการปกป้องของฉันมิแลนด้า ใครที่ทำอะไรมันผู้นั้นจะเป็นศัตรูของกองทัพปีาศาจเจอจุดอ่อนแล้ววิชาดาบดูนี่สิฉันได้วัสดุพวกนี้ด้วย อ่เยี่ยมเลยพวกเราทำสำเร็จแล้วเฮหนายโอเคใช่ไหมอ่คงจะเหนื่อยนิดหน่อยนะฮะเป็นตาลุงที่ขี้เป็นห่วงซะ้จริงๆก่อนอื่นต้องฟื้นฟูตัวเองก่อนค่าถาแห่งชีวิตขั้น3ามฟื้นฟูสัพพันรักษาและฟื้นฟูอาการเจ็บต่างๆ ฉันใช้เวลารวบรวมพลังวิญญาณเกือบทั้งหมดเอาไว้และยิงออกไปเป็นกระสุนน้ําแข็งในทีเดียวฉันใช้พลังที่มีทั้งหมดเพื่อฆ่าเจ้าสัปหลาดนั่นเพื่อให้ได้วัสดุนี้มาโอเคลุงต่อไปก็ลุงช่วยหลบไปก่อนตอนนี้ฉันเริ่มเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆเ,เจ้าหนูนี่ไม่ใช่ปีศาจเขาสามารถใช้เทคนิคฟื้นฟูสัพพันได้ด้วยงั้นเหรอ มันเป็นเทคนิคของมนุษย์นะแล้วเซบาเตียนตัวจริงหายไปไหนกันละ่ะเออช่างเถอะคิดไปก็ปวดหัวแถมเด็กนี่มีพลังและร่างกายของเจอาหมานบางทีเขาอาจจะช่วยฉันได้จริงๆ คุณลบระดับที่9เชเวนแมชชีนรูปร่างของมันจะเปลี่ยนไปตามที่ผู้อัญเชิญตั้งใจฮ่าฮ่สุดยอดเลยเหมือนกับในเกมที่เคยเล่นเลยละอาวุดเวทระดับ9งั้นเหรอต้องใช้วัตถุดิบหายากตั้งมากมายเลยรวยเกินไปแล้วนี่ลุงขึ้นมาสิออกเดินทาง ความเร็วของมันสุดยอดมากเลยนี่มันอะไรกันเนี่ยฉันยังไม่เคยลงไปที่ที่ลึกที่สุดของแกโลกเลยนะลงไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆจะต้องลงไปลึกมากแค่ไหนกันแม้แต่เจ้าพวกสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งยังโดนแรงกดดันของอาวุธเวทชิ้นนี้เลยงั้นเหรอ ต้องเร่งความเร็วมากกว่านี้อีกนี่พวกมันตามมาจะทันแล้วนะเวนเอ้ยมันไม่ได้ผลเลยลุงดูสิตรงนั้นมันคืออะไรงั้นเหรอนั่นมันค่าพลังระดับนั้นมันคืออะไรกันแน่พวกสัตว์ประหลาดมันหนีไปแล้ว ฉันรู้สึกได้ถึงความอันตรายในท่านเราควรหยุดค่ะบอกมาว่ามันคือตัวอะไรกันมันคือปีศาจลุมดำผู้กินกินทุกสิ่งค่ะเราจะมาหยุดที่นี่ไม่ได้เร่งความเร็วขึ้นอีกที่แคบชะมัดเลยอย่าบนหน้าก็ลุงตัวใหญ่เองนี่ดีที่เรานั่งอยู่ในหุน่นเจ้าปีศาจลุมดำคงจะไม่เห็นเราหรอกมั้งปีศาจลุมดำออ ฉันเคยคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ตำนานเฮ้อในที่สุดก็พ้นจนได้สัตว์ประหลาดที่อยู่ใกล้กับแกนกลางโลกนี้มีพลังมหาศาลมากแต่กลับถูกเจ้าปีศาจลุมดำนั่นกืนกินได้ง่ายๆเลยอ่ะใช่ดีที่พวกเราไม่ต้องรับมือกับมันหลายชั่วโมงต่อมา รู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปแล้วฮะแสงวิบวับวิบับนั่นมันคืออะไรกันนะ s <S ดูนั่นสิ Now, แกนกลางของโลกนี่นะในที่สุด s <S พวกเราก็มาถึงแล้ว yeah. all day and all night. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. never run off. we hook up in my car, drive so far. Play your guitar, you'd show me your heart. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We're never a drinking too young, way too much fun out in the sun, open when it's gone took you to prom Dance to our song, dance all night long till the lights come on Too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Long fights, it felt right. We were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless. We were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine. Drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late.